ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามา รีวิวนะคะ พามาเที่ยวชมไร่อภิญญาที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้เราก็ได้ รับเกียรติจากท่านเจ้าของไร่อภิญญานะคะ ที่จะมานั่งพูดคุยดูนะคะว่า จริงๆแล้วไร่อภิญญานะคะ เจ้าของที่เรานั่งคุยอยู่นะคะชื่อพี่อภิญญาเนี่ยนะคะสวัสดีค่ะพี่อภิญญาค่ะแล้วก็สวัสดีคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
What your name?
Alfonso,
อัลฟอนโซ
il mio nome è Alfonso e mi trovo alla Ipigna Camping ed è un bellissimo posto qui.
ครับ
ค่ะก็คุณพี่ที่เป็นเจ้าของนะคะก็คือพี่อภิญญานะคะ เป็นคนโรงแรมนะคะที่ Amazing มากคือเป็นคนโรงแรมด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้วางแผนนะพี่เนาะว่าจะมาอยู่ช่วงบั้นปลายของชีวิต
ครับ ใช่
แต่จริงๆแล้วแกอายุเยอะแล้วนะเกษียณแล้วนะแต่แกดูแข็งแรงมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าที่เนี่ยอากาศมันดีนะคะทำให้สุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ทีนี้อยากจะสัมภาษณ์ดูว่ามีแรงจูงใจอะไรถึงมาทำไร่ที่นี่นะคะ
คือสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนชอบ ไปแคมปิ้ง
ค่ะ
แล้วก็พอไปแคมปิ้งบางที่ก็เจอบริการดีบางที่ก็บริการไม่ดีไม่ถูกใจ
ค่ะ
ก็เลย เราสักวันหนึ่งคิดว่าวางแผนบั้นปลายชีวิตว่าเราจะทำแคมปิ้ง
ค่ะ
ก็พอมาได้ที่ทำแคมปิ้งแล้วก็ ทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำจากลานกางเต็นท์แล้วก็จะมีบ้านพักแล้วจะมีโดม นะแล้วก็อะไรที่เราเคยเจอกับลูกค้า ที่เราเคยเจอประสบการณ์ไม่ดีเนี่ยเราจะไม่ให้ลูกค้ากลับไปเลยที่ไหน
เราเคยเป็นลูกค้ามาก่อนนะคะแล้วก็ไปเจอที่ประทับใจและไม่ประทับใจ
ใช่ ครับ
ก็เอาจุดอ่อนจุดแข็งของที่อื่นๆที่เราไปนะคะ มาพัฒนาที่นี่ใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ครับ
จุดเด่นของที่นี่นะคะ คือติดแม่น้ำด้วยนะคะทุกคนเขาเรียกลำธารติดลำธารด้านหน้าเป็นภูเขา ด้านหลังก็เป็นภูเขาด้วยนะคะ ด้านตรงกลางเนี่ยเป็นลำธารนะคะ แล้วก็ไร่อภิญญาทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่หลังนะคะ
มีบ้านทั้งหมด5หลังครับแล้วก็จะมีโดม
บ้านห้าหลัง
นะเป็นโดมอีก2หลัง
ค่ะ
ครับทั้งหมด7หลัง
ทั้งหมด7หลังแล้วก็รองรับลูกค้าได้ประมาณกี่ท่านต่อวันนะคะ
ถ้าบ้านพักนี่เข้าบ้านพักทั้งหมดเนี่ยก็ได้ประมาณ20ถึง 25
20 คนถึง25คนสามารถปิดลานแคมป์ได้เลยนะคะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ทราบว่าราคาเป็นยังไงบ้างคะที่
อ๋อจะมีหลากหลายราคามีบ้าน6คน3,500บ้าน4คน2,500บ้าน 2คนก็จะมี2แบบก็คือแบบที่มี
ค่ะ
terrace กับแบบไม่มี terrace ก็มี1,200 1,600 ส่วนโดมเนี่ยเราจะเป็นจุดขายในส่วนของพวกวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบมาถ่ายรูปรีวิวราคาอยู่2,200ทุกหลังจะมีเช้าจะมีชากาแฟแล้วก็มีอาหารเช้าให้ครับ
ค่ะ 2,200 แยกเสาร์อาทิตย์ไหมคะว่าราคาเดียวกันหรืออะไร
ก็จะมีเสาร์วันเสาร์ก็อีกราคาหนึ่งวัน weekday ก็อีกราคาหนึ่งครับ
ค่ะแล้วนะคะสมาชิกแล้วก็ท่านที่ติดตามช่องของเราอยู่นะคะ อยากจะมานะคะไม่ทราบว่ามีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างคะ
ก็ติดต่อที่ทางเพจไร่อภิญญาเลยครับ
ค่ะเพจไร่อภิญญานะคะ ก็จะมีเบอร์โทรให้เรียบร้อย
มีเบอร์โทรให้เรียบร้อยเลยครับ
ค่ะ ที่นี่นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เหมือนจะว่าหน้าแล้งก็ได้เนาะ
หน้าโลหน้าโล
หน้าโล แต่ที่นี่นะคะ อากาศยังดีอยู่เลยนะคะ อากาศยังเย็นลมโกรกผ่านสบายมากอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเขาทำบ้านนะคะ เป็นแบบว่า ขนานข้าง
ถูกต้อง
ตรงกลางก็จะเป็นที่ปล่อยโล่งเพื่อให้ลมมันโฟลนะคะ ก็คือจะไม่ร้อนนะคะ ทุกคนต่อให้เป็นหน้านี้เนี่ย มันจะอาจจะแห้งแล้งนิดนึงนะคะ แต่มันเป็นช่วงที่มะยงชิดนะคะ เป็นช่วงหน้าผลไม้นะคะใครๆก็มาพักกลางคืนนี่ร้อนไหมคะช่วงนี้
ใช่ครับ กลางคืนตอนนี้อากาศก็อยู่ประมาณ 25-26 องศา
ไม่ถือว่าร้อนนะคะ กลางคืนเนี่ย25เราเปิดแอร์25 องศาเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ที่นี่นะคะไม่ต้องกลัวมีน้ำให้เล่น แต่ละห้องมีแอร์
และทุกหลังครับห้องน้ำส่วนตัวทุกหลังครับ
<laughs> แอร์ทุกหลัง ห้องน้ำส่วนตัวทุกหลัง แล้วก็ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนอนเต็นท์ก็สามารถกางได้เลยนะคะ พื้นที่ว่างๆนี่สามารถกางได้เลยนะคะค่ะไม่ทราบว่าพี่อภิญญาจะฝากอะไรถึง FC แฟนๆที่ดูช่องของเราหรือผ่านมาดูช่องของเราบ้างคะเรียนเชิญค่ะ
ก็ขออนุญาตฝากกลุ่มรักธรรมชาติและรักการแคมปิ้งที่นี่เราต้อนรับ ส่วนใหญ่แล้วจะรับเป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะเราก็รับนะฮะฝากไร่อภิญญาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วถ้าเกิดอีกนิดนึง ถ้าเกิดผิดละ
In German.
อินเยอรมันเดี๋ยวนะคะ เราจะขอ แชร์นะคะ ไปยังกลุ่มที่ลูกค้าต่างชาติที่เปิดเข้ามานะคะ ในภาษาเยอรมันนะคะ
Ich befinde mich in Nayok, Nakhon Nayok, in der Zone Nakhon Nayok.
สระบุรี province
Yes.
Yeah.
Ich befinde mich in einem wunderschönen, wunderbaren Campingplatz.
จ้า
Ich empfehle alle Leute, die dieses Video sehen, hierher zu kommen und schauen und der Boss hier kennenzulernen.
Yeah.
อ่า ฮะ
Yes, okay.
ครับผมขอบคุณครับ
Ciao. Ciao.
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ฟังไม่ออกหรอกแต่รู้สึกว่าโอเคดีแหละ
<laughs>
<laughs> นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่อภิญญานะคะเจ้าของไร่นะคะ
ครับ
คนโรงแรมด้วยกันนะคะ แล้วก็
Apigna Campingplatz, yes.
คุณมิสเตอร์
Alfonso.
เรียกไม่ถูก <laughs> แต่ว่าโอเค nice มากนะคะ
Okay.
ก็you the present from Italy or English?
English, my English is not so good, but
Italy Italy okay
Italiano
already?
already,
โอเค <laughs>
yes. Io mi trovo qui in questo bel campeggio e vi invito qui a venire perché è molto bello. It's very nice here. The boss is very good
Thank you ครับ
man, and here for YouTube, alle people she see, come alle here, okay?
ครับ
Ok, ciao,
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปพบกันใหม่นะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะว่าใครนะคะที่แบบว่าสนใจแคมปิ้งนะคะ แคมปิ้งเนี่ยจริงๆแล้วคนที่จะมาแคมปิ้งเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นพวกอะไรนะคะเรียกว่าคนที่รายได้น้อย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
เต็นท์หลังหนึ่งนะคะเป็นหมื่นสองหมื่นก็มี คนที่มีรายได้สูงเดี๋ยวนี้หันมาหาธรรมชาติมากขึ้นหันกลับมานอนแคมปิ้งมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ใช่คนจนเลยนะ คนมีแคมป์ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ accessory ของเต็นท์เนี่ยนะ ราคาแพงมากสูงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกคนนกองงานอนเต็นท์เนาะคนแคมปิ้งนะ
ครับ
แพงค่ะแล้วก็เราได้เปรียบตรงที่เราได้ใกล้ชิดธรรมชาติมาก
ได้ครับ
กว่าที่นอนโรงแรมอีกเราเบื่อแล้วนะโรงแรมมานอนแบบนี้ดีกว่านะคะ
ครับ ครับ ได้ครับ ครับ
โอเค ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกท่านที่แวะผ่านเข้ามาชมนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะ จะมาเยี่ยมชมไร่อภิญญาของเราด้วยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ แล้วก็ฝากไปติดตามเพจของไร่อภิญญาแคมปิ้งไหมมีแคมปิ้งด้วยไหม
ครับ ไล่อภิญญาเลย
ไร่อภิญญาเฉยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ะ
<laughs>